เอา บัตร 8,000 บาทครับพี่น้องบัตร 8,000 บาทที่เป็นจังได เอา จังหวะแรกครับพี่น้องจังหวะแรก สร้างพงก็สิบ่ธรรมดาหรอกเบิ่งส่งเอามาเบิ่งปลาบึกก่อนครับพี่น้องจังหวะแรกครับ ปลาบึกครับปลาบึก น่าจะเข้าสองวะพี่น้อง น่าจะเข้าสองครับ ปลาบึกเข้าสองครับพี่น้อง เอาสุดยอดสุดยอดครับผม จังหวะนี้ครับ เอา อายะอายะเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเริ่มเข้าแล้ว นี่เอา ปลาพวกเขา บาทนี้10อัพครับ10อัพ เอาพูดแล้วครับ อายะอายะพูดแล้วครับแต่ละจังหวะครับ ไปเสียนยักษ์ครับ อืดอืดโอ้ยเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเริ่มเข้าแล้ว เอาสุดยอดครับ นี่แหละครับอันนั้นแหสองครับพี่น้องไปเบิ่งแหสอง บัตร 8,000 บาทแหสองเอาถึกปลาบึกพร้อมด้วยนั่นนะ เอาเขาปลาบึกพร้อมพี่น้องบัตรนี้เอา แหสองครับเขาปลาบึกพร้อม เอาออกครับเอาตะบานินมาสั่นว่า เอา เส้นต้นเอาอีกแล้วพี่น้อง ไอ้เส้นโต้งเส้นโต้งโอ้ยโอ้ย บาทละ10 โลกับบ่อยู่แล้วนะเอา ปลาบึกไปแล้วว่าสันว่าเหลือปลานิ่นครับเหลือแต่ปลานิ่นครับ เหลือแต่ปลานิ่นครับฟังผุนครับ
เอาไงซ่าบ่ปลาบึกบ่
อ่ะ
พี่ลงมาบ่ถึก หน่อยๆนี่หรอครับบ่หลาย อยู่ข้างนี่ครับน้ำน้อยหน่อยๆครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องจังหวะนี้ โอ้เอาขึ้นบ่ล่ะพี่น้องขึ้นบ่
ผมมีตัวซอยผมบ่ซอย
เออ เอา
ซอยได้ผมบ่ซอย
เอา เอา
ผมบ่ซอยเด้อ ผมบ่ซอยผมบ่ซอย
เอาโซ่ไว้จักโซ่ไว้จัก1 นาทีครับ <laughs> โซ่บ่ได้ เอา โซ่บ่ได้ว่าซั่นว่าอ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย แหเดียวครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องยกบ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่า นี่แหละครับ ป๊าดโธ่ ประมาณเกือบ20 โลมั้งจังหวะนี้ครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้องนี่แหละครับ เมื่อกี้นี่เอาแหหางลง
ครับครับครับ
เอาขึ้นไปแล้วครับนะ26ตัวเอ้ย26โล2ตัว
สองตัว26 โล
ได้26โลแล้ว อันนั้นคือเอาไปปล่อยได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นได้แล้วเซียนไม้เสียเอาไปลงไว้สาพุ่นว่าซั่น
2 โล 26ครับ
ครับ
บ่อย่างบ่อย่าง
12กับ26อ่ะไป นี่แหละครับ ตัวปลาบึกพี่น้องเอาที่ไปเอาลงสาไปนะครับสองตัวครับ
เอาเร็วได้แบงต้อย เร็วเนื้อ
เอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาละควายยองด้วย
อุ้ยอ่ะนี่แหละครับแหแรกแหสองนี่พี่น้องได้อสุดยอดครับบัตร8,000ครับ น้องเซียนไม้นะครับพี่บุญรักครับผม